โหทำไมงานศิลปะมันแพงคุณอย่าลืมอีกครับว่าภาษีของสีที่เราใช้อะมันเทียบเท่าเครื่องสำอางกับอุปกรณ์การแพทย์ เป็น production design production design จริงๆมันเพิ่งเข้ามาบ้านเราได้ประมาณไม่กี่ปีหรอกความสำคัญของ production design คืออะไร background ด้านหลังทั้งหมดอ่ะเป็นหน้าที่ของพวกผมที่จะคอยดูแลความสวยงาม mood and tone อารมณ์ความรู้สึกส่งความรู้สึกให้กับคนดู production design ก็เริ่มทำงานจากบทเราได้รับบทมาบทหนึ่งเราก็เริ่มดีไซน์โลกของมันออกแบบงานเรียบร้อยเสร็จเราก็เอา art di ไปดู location เขาก็จะเริ่มเห็นภาพเราก็เขียนแบบจาก location นั้นว่าเราจะสร้างฉากอย่างนั้นอย่างนี้กัน location ที่มัน support เรื่องโลกที่เขาอยู่ที่คนมองเข้าไปว่าโลกใบนั้นเป็นยังไงความน่าจะเป็นของเรื่องหนังเรื่องนี้เกิดในตลาดสดตลาดอันนี้คือตลาดอะไรขายอะไรสร้างโลกมันขึ้นมาจนไปถึงแม่ค้าในตลาดต้องแต่งตัวยังไงร่วมกันคิดกับดีไซเนอร์เราต้องสามารถส่งผ่านอารมณ์นั้นได้อะมันคือการสร้างโลกที่เกิดจากตัวหนังสือบรรทัดสั้นๆเราต้องตีความอันนั้นอะขึ้นมาจริงๆอาชีพพี่เป็นอาชีพ support ความรู้สึกถ้าสมมุติว่าเราดูหนังผีฉากแม่งไม่ผีเลยดูยังไงก็ไม่ผีนั่นคือความผิดพี่การทำงานด้าน production เราจะมี art department เป็นหัวใจสำคัญถ้า location เปล่าๆเราก็ต้องดีไซน์ว่า location นี้มันเข้ากับ mood and tone นี้ไหมผมอยากได้ทุ่งหญ้าทุ่งนี้บ้านอยู่หลังหนึ่งหญ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นสีเหลืองอากาศมันเริ่มหนาวคนที่ทำคือ art director เอายาฆ่าหญ้ามาลงให้หญ้ามันตายเอาสีมาสาดสร้างกระท่อมขึ้นมาตั้งเราจะเป็นคนปั้นน้ำเขาจะทำให้เป็นตัว ถามว่ามันยากไหมมันยากด้วย process งานเพราะ detail มันเยอะพี่ออกแบบมาห้องห้องหนึ่งแต่เอาห้องห้องนั้นต้อง support ใครมั่งหนึ่งตากล้องจะถ่ายมุมไหนผู้กำกับจะดูนักแสดงยังไง visual ที่มันเกิดขึ้นมามันต้องค่อนข้างมีฟังก์ชันสมมุติใน scene เนี่ยต้องเข้าห้องน้ำห้องน้ำต้องมีอะไรอะห้องน้ำต้องมีชักโครกสายฉีดชำระถูกป่ะแต่ฟังก์ชันในการถ่ายทำมันไม่ใช่บางทีกล้องอยากจะรับข้างแต่ห้องน้ำแคบเราต้องสร้างห้องนี้ขึ้นมาเพื่อเปิดผนังออกแล้วเอากล้องรับสุดท้ายแล้วห้องน้ำนั้นอาจจะต้องตีโจทย์อีกว่าหนังเรื่องนั้นเป็นหนังยุคไรห้องน้ำต้องเป็นโถส้วมแบบไหนอีกอะผมมั่นใจว่าการที่หนังเรื่องหนึ่งมี production design แล้วมันเร็วขึ้นง่ายขึ้นแล้วมันกลมกล่อมขึ้น ถ้าหนังเราชอบหนังเรื่องแสงกระสือตอนที่เลือกทำควายที่นอนตายแล้วถูกกินไส้อะเนาะพี่ถ่ายรูปแล้วลงโซเชียลเขาก็มีดราม่าว่าพี่อะฆ่าควายเพื่อถ่ายหนังแต่จริงๆแล้วพี่ไม่ได้ฆ่านั่นคือควายปลอมพี่ไม่เลือกฆ่าควายจริงเราเลือกที่ทำ mock up เพราะหนึ่งเลยน้ำหนักสองเราไม่สามารถฟิตกลิ่นมันได้อะแล้วนักแสดงต้องไปกินไส้ในท้องมันอะวิธีการของพี่คือพี่ไปโรงฆ่าสัตว์ขอศีรษะควายหนึ่งอันที่ยังไม่ถลกหนังเอาหัวทั้งหัวเนี่ยไปสตาร์ฟเสร็จแล้วเราแกะตัวเอาขนสัตว์มาใส่ทำแผลทำ texture ตัวควายให้หมดเอาหัวจริงมาใส่ที่สตาร์ฟไปแล้วพอกดินยัดไปถามว่าเหมือนไหมพี่อะบอกกับตัวเองว่าแม่งไม่เหมือนแต่น้องควายที่อยู่ในคอกเดียวกันอะพอมันเจอศพควายตัวเนี้ยมันวิ่งหนีต้องเอาเชือกมัดแสดงว่าเหมือนแล้ว เราบอกว่าโหทำไมงานศิลปะมันแพงคุณอย่าลืมอีกครับว่าภาษีของสีที่เราใช้อะมันเทียบเท่าเครื่องสำอางกับอุปกรณ์การแพทย์ราคาเท่ากันภาษีเท่าเทียมกันแล้วมาบอกว่างานศิลปะแพงไม่ได้ต้นทุนเรามีเราอยากทำงานศิลปะราคาถูกเพื่อให้จรรโลงจิตใจมนุษย์จรรโลงเราและมีกินเราทำงานในรูปแบบของประเทศที่ไม่มีการจัดการเรื่องสวัสดิการทั้งหมดแล้วมองพวกเราเป็นประชากรชั้นสองประชากรแห่งความเพี้ยนเลอะเทอะการวาดรูปเลอะเทอะมัน เราไม่รู้จะพูดยังไงชนชั้นชาวศิลปะเราต้องช่วยตัวเองเพราะว่าตื่นเช้ามาเราไม่มีสวัสดิการอะเรายังเสียภาษีเรายังขึ้นรถเมล์ไม่ฟรีซึ่งรถเมล์ฟรีมีแต่ร้อนชิบหายมันไม่มีอะไรฟรีอยู่แล้วนั่นแหละครับประเทศศิลปะที่เขาบอกว่าเราวาดกระหนกสวย